พี่น้องดีใจ วันนี้ดีใจสุดๆ ที่เห็นยอดวิวของยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอ้ายนี่ ทะลุมา 1 ล้านวิวภายในแค่ 12 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าใจเฮาจดจ่อ ใจเฮาจดจ่อแบบ เห็นแล้วดีใจ ดีใจสุดๆ พี่น้องค่ะ บ่ฮู้สิเว้าคำใดดีน่ะนะ บ่ฮู้สิเว้าคำใดดี ขออนุญาตนะคะ Anthony Anthony yeah, is that called Anthony? คนไทยหรือเปล่าเนาะ คนไทยหรือต่างชาติเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะ เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเราอยากเห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แบบทะยานไปให้ทั่วโลกเพิ่นได้ฮู้ว่า เออ เพิ่นมีศิลปินคุณภาพ บ่ว่าเพิ่นจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงอีหยังออกมาก็ตามแต่ FC เฮานี่แบบพี่น้องซอยกันกด ซอยกันดัน เทิงกดไลค์เบิ่ง เทิงพากันชม เทิงคอมเมนต์พี่น้องคะ ใส่เข้าไปสุดยอด สุดยอดอีหลีนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ Amazing มาก ต่างชาติก็ยังตะลึง พากันมาคอฟเวอร์พี่น้องคะ คอฟเวอร์ ยิ่งแต่พากันมาคอฟเวอร์หลายปานใด เพลงนี้ก็ยัง เขาเอิ้นว่าวิวก็ยังจะไหลลื่น ไหลลื่นออกไปมากเท่านั้น ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทั้ง 54 ไลค์นะคะเพื่อนๆ คะ พักผ่อนกันได้เด้อพี่น้องค่ะ แม่สมศรีสิขออนุญาตไปกินข้าวแล้วเด้ <laughs> เว้าหลาย ลมเข้าท้องหิวข้าวแล้วเพื่อนๆ ค่ะ If everyone coming the new one, I drop the link of the comment. I have another channel. You can support me by subscribe. ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจที่มาหนุนมาดันด้วยกันตอนนี้ ขอบคุณจริงๆ นะคะ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นเล่นอยู่ชลบุรีนะคะพี่น้องคะ พี่ต้นนาคุณบอกว่า สังกะสีแตก สังกะสีแตกค่ะ FC หลั่งไหลกันไปชมนะคะ ทั่วฟ้าเมืองไทยมืดฟ้ามัวดินนะคะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง บอสโจก็สิได้ร้องเทิงเวทีแบบยิ้มเปื่อยๆ เทิงเวที ยืนหนึ่งแมนเขา ยืนเมาแมนอ้าย ทะลุไป 1 ล้านเรียบร้อย เรียบร้อย พี่น้องคะ ดีใจนำหลาย ดีใจนำสุดๆ เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตดูนะคะว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นมาอยู่ใต้คลิปขึ้นมาให้หรือยังว่า 1 ล้าน ตอนนี้ยังอยู่ที่9ล้าน6ด้วยพี่น้องคะยังอยู่ที่960,000นั่นบอกผิดบอกถือย้อนนะบ่ได้กินเขาพี่น้องคะตากระจะไล่ยังอยู่ที่ 9.6 แสน เอิ้นฮักนางเอกน้อยเฮา4ล้าน8แสนพี่น้องคะวิวเพิ่นขึ้นมาสองพ่อลูกเคียงคู่กันขึ้นมา เป็นอะไรที่แบบว่าหัวใจ FC ฟูฟ่อง ฟูฟูเลยนะคะ วันนี้กินข้าวอร่อย กินข้าวแซ่บๆเลยนะคะ <laughs> กินข้าวแซ่บแน่นอนค่ะ งานนี้บอกเลยค่ะ พี่น้องค่ะดีใจ ดีใจนำเพื่อนๆพี่ FC ที่เรารวมใจกันเป็นหนึ่งที่หนุน หนุนให้บอสโจมาเห็นมาแบบล้านวิ1ล้านแตกภายในแค่ 12 ชั่วโมง ดีใจนำสุดๆ ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่พักผ่อนได้เด้อบ่ต้องอยู่นำแม่สมศรีโดนนะคะบ่ต้องอยู่นำแม่สมศรีโดน เพื่อนๆไปปั่นวิวค่ะ ไปเป็นกำลังใจให้บอสโจ ไปชมคลิปดูแล้วก็ดูอีกก่อนนอนดูแล้วก็ดูอีก ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ต้องดู <laughs> กินข้าวก็ต้องดูทำกิจกรรมอะไรอยู่เราก็ต้องดูนะคะ เบิงค่ะ เบิงเบิงอย่างเดียวด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ และมื้ออื่นเป็นวันหยุดพักผ่อนเอากระดันคือเก่าดันคือเก่าค่ะ เป็นกำลังใจให้เพิ่นคือเก่าพี่น้องค่ะ คือเก่าคือเก่าคือเก่านี่แหละ ยืนหนึ่งยืนหนึ่งหมองเก่านี่นี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นไปเท่าไหร่พี่น้อง พี่น้อง ว่าแล้วข่อยบอกยังว่าในขาดคำตอนนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อย เพิ่นขึ้นหน้าปกว่าขอบคุณ 5 ล้านวิวสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าไปดูไปดูกันได้เลยนะ สดๆตอนนี้ สดๆตอนนี้ได้เลย เอิ้นฮักนางเอก